มีจานเมด้วยนะคะ
รักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยัง พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งงามพระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมั่นคง ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยัง พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งงามพระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งงามพระองค์ทรงความเที่ยงตรง
วันนี้นะคะเรากำลังมาพูดถึงเรื่องความรักกันนะคะ ไหนใครไม่รู้จักความรัก
เกิดมาก็รักแม่
รักใครอีก
รักพ่อ
ครบยัง
ครบ
อยาก
พี่ดารักลูก
ยัง รักลูก
รักลูก
อ๋อลูก
และอีกรัก
เกิดมามีลูกเลย
มามีลูกเลย
พี่นิวรักพระเจ้า
รักรักรัก
เดี๋ยวเราค่อยๆรู้จักใช่ไหมก็เป็นรักสามี
รักพระเยซู
รักสามีภรรยา
ภรรยา
รักสามีภรรยานะคะ เรารักทุกคนเลย นะคะในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มานะคะเพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่ได้พินาศแต่จะมีชีวิตนิ
นิรันดร์
รันดร์นะคะ ในพระคัมภีร์บางตอนก็บอกว่าที่เรารู้จักความรักเพราะว่าเรา อยู่ในความรักของพระเจ้าใช่ไหมเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราก่อนเราถึง รู้จักความรักและเราก็ถึงได้รักพระองค์และเราก็รักคนอื่นๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูก็พูดถึงเรื่องความรักนะคะรักเบื้องต้นเนี่ยก็คือรักตัวเองครูก็พูดถึงเด็กที่ดุ ดูดนิ้วครู เราจะเรียนรู้จักความรักอย่างอื่นได้ยังไงถ้าเราไม่เรียนรู้จักรักตัวเองก่อนใช่ไหมฮะในพระที่ธรรมคัมภีร์เนี่ยก็บอกว่าให้เรารักพระเจ้าอย่างสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุด
กำลัง
กำลังความคิดนะคะ
ความคิด
เราจะรักแบบนั้นได้ไงถ้าเราไม่รักไม่รู้จักรักตัวเองนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะแย้งว่าอุ้ย พูดแบบอุ้ยฟังไม่ได้ฟังไม่ได้ นะพอรู้สึกว่า คุณต้องรักพระเจ้าสุดจิตสุด แต่ครูก็มองย้อนกลับไปว่าพื้นฐานชีวิตของคนเราเนี่ยเกิดมาปั๊บเนี่ยเราก็รู้จักตัวเองก่อนใช่ไหม แล้วพอเรารู้จักตัวเองเนี่ยเราเอาธรรมชาติเลยแล้วเราถึงจะรู้จัก รักพ่อแม่เพราะว่าคนแรกที่เรารู้จักใช่ไหมแล้วก็รักเราหลังจากนั้นเราก็ออกจาก บ้านใช่ไหมไปโรงเรียนเราก็รู้จักรักเพื่อนเพราะฉะนั้นพื้นฐานความรักเนี่ยเราต้องเรียนรู้จักรักตัวเองใช่ไหมและเมื่อเราโตขึ้น เราถึงได้รู้ว่า มีพระผู้สร้าง ถูกไหมฮะเราเริ่มตาเราเริ่มขยายเราเริ่มรู้จักคิดมากขึ้นว่าเอ้ย เรามาได้ยังไงเราเกิดมาเป็นตัวเป็นตนได้ยังไงมันต้องมีพระผู้สร้างและพระเจ้าคือใครและพระเจ้าสร้างเรามาทำไมพระเจ้ามีพระประสงค์อย่างไงนะคะ ใครเคยได้ยินชื่อกษัตริย์ดาวิด ได้ยิน
ได้ยิน
ค่ะกษัตริย์ดาวิดในความหมายของนุคือ
คิดถึงความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่
ถึงการที่ ท่านแบบว่า เชื่อในพระเจ้าเราได้รับพละกำลัง
กษัตริย์ดาวิดเป็นคนที่พระเจ้ารัก
เป็นคนที่พระเจ้ารัก
ที่เก่งนะครู
เก่งรบเก่งหัวฉลาดนะคะกษัตริย์ดาวิดเนี่ยได้ชื่ออย่างนี้เลยนะคะ มีคำกล่าวว่า กษัตริย์ดาวิดเป็นคนที่รักพระเจ้ามากที่สุด นะคะกษัตริย์ดาวิดรักพระเจ้าเต็มหัวใจ นะเต็มหัวใจเลยนะคะวันนี้เสียดายเราไม่ได้อุ้มรูปหัวใจมาอ๋อ
มี
น้องหมีแดงอุ้มรูปหัวใจนะคะหัวใจนะคะแล้วก็กษัตริย์นะคะ กษัตริย์ซาโลมอนก็รักพระเจ้าแต่รักพระเจ้าเพียงครึ่งหัวใจ นะคะแต่ทั้งที่กษัตริย์ซาโลมอนได้พรจากพระเจ้ามากมายเลยนะคะ แล้ว ถามว่าทำไมกษัตริย์ดาวิดรักพระเจ้าเต็มหัวใจนะ ถ้าหากว่าใครใครเคยอ่านเรื่องกษัตริย์ดาวิดเนี่ย เรื่องของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าค้นหามากเลยนะคะเขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะคะได้ยินข่าว ว่ามียักษ์ใช่ไหมคะ มียักษ์นะคะมีคนยักษ์นะเข้ามาโจมตีเมืองแล้วแต่ละคนก็กลัวหัวหดหมดเลยดาวิดเนี่ยหึ่มหึ่มเลยโมโหเพราะอะไรเพราะเขาดูถูกพระเจ้า เห็นไหมคะว่านี่คือหัวใจที่เขารักพระเจ้ามากนะคะ นี่เองที่ทำให้ พระเจ้ารักเขา เขาไม่ได้สมบูรณ์ perfect เหมือนคนอื่นๆเหมือนกัน แล้วเขาก็มีนิสัยที่ เขาเคยผิดพลาดก็เกี่ยวกับเรื่องความรักนี่แหละ นะคะ เขาก็ไปรักคนอื่นไปรักคนที่เขาแต่งงานแล้ว แล้วก็ถึงขนาดเขาทำผิดพลาดนะคะวางแผนให้สามีของเขาไปตายในสนามรบมัน ถ้าเรามองถึงความเลวความชั่วเราคิดว่าผู้ชายคนนี้ใช้ไม่ได้ละ นี่คือคำถามอาจจะเป็นคำถามสำหรับคนยุคนี้ก็ได้ว่า เฮ้ยรักพระเจ้าขนาดนี้เป็นคนดีขนาดนี้พระเจ้าช่วยขนาดนี้ทำไมเอ็งทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้กษัตริย์ดาวิดก็ยังเป็นคำตอบให้เราได้เลยว่า มนุษย์เนี่ยมันมีสิทธิ์พลาด ก็ได้รับบทเรียนที่ ทุกข์ทรมานกับความบาปที่เขาทำ แบบอย่าง สะสมเลยนะคะอย่าง น่าเวทนาสงสารในที่สุดนะเขาก็ได้รับการรื้อฟื้นหัวใจของเขา นะคะ เหมือนแบบเขาได้ใจใหม่กลับมานะคะเขาก็ร้องขอต่อพระเจ้านะคะแล้วเขาได้กลับคืนดีกับพระเจ้ามันมีสักกี่คนที่ล้มแล้วก็สามารถกลับคืนดีได้เราก็น่าจะดีใจนะคะความรักเนี่ยก็มีหลายแบบอย่างที่คราวที่แล้วครูพูดใช่ไหมคะความรักรักตัวเอง แล้วก็รักเพื่อน รักเพื่อนบ้านนะคะความรัก รักตัวเองรัก พ่อแม่เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองอีก1ซามูเอลบทที่18ข้อที่1ซ้ำ
อยู่มาเมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้วจิตใจของโยนาธานก็ผูกสมัครรักใคร่กับจิตใจของดาวิดและโยนาธานก็รักเธออย่างรักชีวิตของท่านเอง
รักเท่าชีวิต นะคะโยนาธานก็เป็นผู้ชาย ดาวิดก็เป็นผู้ชาย แล้วหลายคนอ่านแล้วก็ ให้สงสัยนะคะ ถ้าเราไปดูในพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งนะคะในฉบับของ TNCV นะคะบอกว่าก็คือฉบับของอมตะธรรมร่วมสมัยซึ่งเป็นฉบับที่อ่านเข้าใจง่ายนะคะ เมื่อดาวิดกราบทูลซาอูลเสร็จแล้วโยนาธานรู้สึกผูกพัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับดาวิดเขารักดาวิดเหมือนรักตนเอง และพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่แปลกใช่ไหมคะว่า ผู้ชายกับผู้ชาย รักกันเป็นเพื่อนรักกันรักกันเหมือน ตัวเองนะคะรักกันเหมือนชีวิตของตัวเองนะคะ เราสามารถที่จะรักกันอย่างเงี้ยเป็นไปตามหลักของพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกว่า ให้รักคนอื่นเหมือนรักตัวเอง แต่คือว่าถ้าเรามานั่งอ่านความรักนะคะในหนึ่งซามูเอลเนี่ย2ซามูเอลเราสามารถเข้าใจเลยว่า รัก เหมือนรักตัวเองรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองรักยังไงเราก็หยิบเอาเรื่องของโจนาธานกับดาวิดขึ้นมาดูนะคะ รักติดตามดูแลและคอยช่วยเหลือในยามทุกข์ในยามยากนี่คือความรักที่เป็นความรักแท้นะคะระหว่างโจนาธานกับดาวิดนะคะ ถ้าเรามานั่งอ่านตั้งแต่ ต้นเลย1ซามูเอลตั้งแต่ต้นนะยิ่งอ่านยิ่งติดตามนะคะแล้วเราก็จะยิ่งเข้าใจถึง ความเป็นเพื่อนแท้ ความรักของเพื่อนแท้เนี่ยเขารักกันยังไง นะคะ ลองมาดูในอมตธรรมนะคะในฉบับอมตธรรมร่วมสมัยเนี่ยเขียนว่า เมื่อเด็กนั้นไปแล้วดาวิดก็ออกมาจากที่ซ่อนทางทิศใต้ของโขดหินดาวิด หมอบคำนับโจนาธาน3ครั้ง ซบหน้าลงกับ <coughs> พื้นแล้วทั้งสองร้องไห้จูบลากัน โยนาธานพูดกับดาวิดว่าไปดีมีสุขเถิดเพราะเราได้เป็นเพื่อนร่วมสาบาน ในพระนามพระยาเวห์ ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพยานระหว่างท่านกับเราและระหว่างวงวานของเราทั้งสองตลอดไป นะคะนี่คือลักษณะของเพื่อนแท้เพื่อนแท้นี่ช่วยกันยามทุกข์นะคะยามยากแต่สิ่งหนึ่งที่ครูชอบมากนะคะดาวิดหมอบคำนับโจนาธาน3ครั้ง เพื่อนกันซี้กันครูมองว่าหลายครั้งที่เราบอกโอ้ยซี้กันไม่ต้องมารยาท นะคะ แต่ คำว่ามารยาทมันก็ต้องมีใช่ไหมคะไม่ว่าซี้กันขนาดไหนก็ต้องมีมารยาทก็ต้องให้เกียรติยิ่งรักกันก็ต้องยิ่งให้เกียรติกันนี่คือลักษณะการสำแดงความรักนะคะในวาเลนไทน์นี้ครูก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาว่า
ให้เกียรติกัน
ความรักแท้เนี่ยนะคะมุ่งหวังให้เขาได้ดีนะคะไปดีมีสุข และความรักที่แท้จริงนะมุ่งหวังให้เขา ได้รับความปลอดภัยนะคะความรักแท้เนี่ยต้องให้เกียรตินะคะ ยิ่งสนิทกันยิ่งต้องให้เกียรติกัน ความรัก ต้องสำแดงออกด้วยการให้เกียรติกัน นะคะภาษาบ้านเราเรียกว่าไม่ลามปาม อันเนี้ยนะคะเป็นมารยาทและคนไทยก็สอนด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ ยุคนี้ไม่รู้เป็นไง มองข้ามเรื่องนี้นะคะมองข้ามเรื่องนี้ แต่เรามานั่งดูในนี้ว่า เขารักกันขนาดไหนนะคะเขารักกันและเขาก็เป็นเพื่อนร่วมสาบานก็คือเป็นเพื่อนแท้กันนะคะครูอยากจะหนุนใจนะคะในวันนี้นะคะในช่วงของเดือนกุมภาเนี่ยเรายังเหลือหรือเหลืออีกหลายอาทิตย์เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับไปพูดถึงความรักในแบบต่างๆแต่อาทิตย์ที่แล้วครูพูดถึงความรักแบ
ตัวเองรักตัวเอง
บรักตัวเองนะเพื่อเป็นว่ามันก็ถ้าเราพัฒนามันก็ไปสู่ความรักที่ถูกต้องคือรักคนอื่นและวันนี้นะคะครูก็สอนถึงความรัก ที่ ขยับขึ้นเป็น รัก เพื่อนบ้าน นะคะเป็นความรัก รักที่บริสุทธิ์นะคะรักที่ไม่เห็นแก่ตัวรักที่ช่วยเหลือกันรักที่ให้เกียรติกันความรักอีกระดับหนึ่งใช่ที่เป็นความรักที่เราสมควรที่จะพูดถึงนะคะคือความรักแบบอากาเป้
อากาเป้
นะคะล่วงหน้าไปเลย <laughs> นะคะ
รออาทิตย์หน้า
รอบหน้า
รออาทิตย์หน้า นะคะจงรักพระเจ้าอย่างสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุด
ความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักที่นำเสมอไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตา เรา เหตุขอสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจ ของเรา ความรักของพระเยซู อยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งทรงสว่างแก่ประชา
เอาพบกันสัปดาห์หน้าเลยแล้วกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเลยบ๊ายบายแบบง่ายมาก
บ๊ายบายพระเยซูรักคุณพระเยซูรัก
คุณเอเมน
พระเยซูรักเธอและฉัน
พระเยซูรักทุกคน